ลพบุรีเป็นจังหวัดที่มีแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์อยู่มากมายหลายแห่ง ทำให้สันนิษฐานได้ว่าเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่สำคัญมายาวนานหลายพันปี
การเลือกพื้นที่ตั้งชุมชนหรือที่เราเรียกว่าแบบแผนการตั้งถิ่นฐานของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ห้วยใหญ่นะครับซึ่งมีอายุประมาณ สามถึงสี่ พันปีมาแล้วเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราก็สรุปได้ว่าประชากรยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเลือกที่จะตั้งชุมชนอยู่อาศัยอยู่ริมทางน้ำธรรมชาตินะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีแหล่งทรัพยากรที่เป็นวัตถุดิบนะครับสำหรับการทำสิ่งของเครื่องใช้ที่เขาต้องการนะครับอย่างกรณีของห้วยใหญ่ก็คือภูเขาซึงน้ำที่อยู่ใกล้ๆซึ่งมีหิน เนื้อละเอียดสีสวยงามที่เขาเอามาใช้ทำเครื่องประดับนะครับประเภทกำไลข้อมือหรือลูกปัดหรือต่างหูนะที่เราพบเราจึงสรุปในเรื่องของวัฒนธรรมอีกประการหนึ่งได้ก็คือใน ยุคก่อนประวัติศาสตร์เมื่อประมาณ สามถึงสี่ พันปีมาแล้วที่ห้วยใหญ่นั้นนะพวกนี้เขามีติดการติดต่อกับกลุ่มชุมชนที่อยู่แถบชายทะเลนะครับหลักฐานบ่งชี้ที่ชัดเจนก็คือเปลือกหอยมือเสืออย่างที่เห็นอันนี้
ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยมีการติดต่อค้าขายกับชุมชนอื่นนะครับได้ค้นพบว่า มีการมีการทำเครื่องประดับ ที่ทำจากเปลือกหอยในการแลกเปลี่ยนค้าขายซึ่งกันและกัน ในส่วนนี้เนี่ยผมจึงจินตนาการนำเอาจากข้อมูลตรงนี้ มานำเสนอเป็นเป็นภาพกลุ่มคนหลายๆชุมชนนะครับ เพื่อมีการติดต่อค้าขายระหว่างกัน
เครื่องนุ่งห่มโดยทั่วไปนั้นน่ะของผู้ชายนะครับก็น่าจะเป็นผ้าพันท่อนล่างนะครับผ้าผืนพันท่อนล่างพันรอบที่เราเรียกว่าถกเขมรหรือนุ่งผ้าขาวม้าส่วนผู้หญิงเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าก็ทำเป็นผ้าผืนขนาดใหญ่นะครับเหมือนกับผ้าถุง ส่วนหน้าอกเมื่ออยู่กับบ้านนี่ก็คงจะไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรปกคลุม
สิ่งที่ผมกำลังวาดนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนลพบุรีในสมัย สามพัน ถึง สี่พัน ปีนะครับในยุคนั้นเนี่ยตามหลักฐานทางโบราณคดีค้นพบว่ามีวัฒนธรรมการแต่งกายนะครับมีเรื่องของการแต่งกายด้วยเส้นใยธรรมชาติที่ทำจากใยป่านนะครับ
ยุคก่อนประวัติศาสตร์ของบ้านท่าแคที่มีวัฒนธรรมเหมือนกับห้วยใหญ่มีอายุอยู่ในช่วงประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ปีมาแล้วนะครับเราก็เลยเทียบเคียงสิ่งของแล้วก็เอามาใช้ในการระบุอายุของแหล่งโบราณคดีบ้านห้วยใหญ่ว่าน่าจะมีอายุอยู่ในช่วงนี้นะครับประมาณระหว่าง สามถึงสี่พัน ปีมาแล้วแล้วเราพบอินทรีย์วัตถุนะครับที่สำคัญก็คือเศษถ่าน นะครับเราส่งเศษถ่านนั้นไปหาอายุโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียกว่าหาอายุคาร์บอน สิบสี่ แล้วก็ได้ค่าอายุออกมาว่ามีอายุอยู่ในช่วงประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว